สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะ วันนี้นะครับ ผมมีรถกระบะสี่ประตูยกสูงนะ สีแดงเข้ามาใหม่อีกแล้วหนึ่งคันนะฮะ นี่เลยนะ เป็นเจ้าตัว TOYOTA HILUX REVO นะฮะ สองจุดสี่ E Plus นะครับ PRERUNNER สี่ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ครับไมล์สี่หมื่นกว่าโลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า นะครับ สวยๆเลยนะฮะ อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวราคาผมแจ้งอีกที ใต้ช่องอธิบายนะนะครับ ก็ เดี๋ยวใครที่กำลังมองหานะเจ้าตัว Revo สองจุดสี่ E Plus นะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวละเอียดของเจ้าตัว Revo คันนี้รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโฉมหน้า Rocco แล้วนะครับ เป็นตัว E Plus ซึ่งจะได้มาเป็นนะครับที่ออปชั่นเพิ่มนะครับจะมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีกล้องถอยหลังมีจอนะครับนะครับผมอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่หมาดเลยนะครับ ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับอ่ามีตัวชุดกันชนนะครับสี่คูณสี่ติดมาให้ ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับกระจังหน้าโฉม Rocco เลยนะครับ สวยนะสวยนะครับ ไมล์สี่หมื่นกว่าโลนะครับ ตัวรถเดิมๆบางๆนะครับ บางๆเลยนะครับ รัดด้วยกับยางแมชลินนะครับนะขอบ สิบเจ็ด นะฮะอันนี้คือคนเก่าเขาพ่นสีมานะครับพ่นสีดำด้านมานะครับ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะยางอันนี้แตกรายงานแล้วนะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆเดิมๆนะครับ ไม่มีจมน้ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ กระจกด้านหน้าก็เป็นของ Toyota นะครับ ติดกันรอยนะครับ มาให้กี่ขวดติดฟิล์มมาให้ใหม่แล้ว มีคิ้วกันสาดมาให้พร้อมนะครับ ในส่วนตัวคัสซีนะครับ คัสซีสีดำแบบโอ้โหดำแบบ ดำสนิทเลยนะครับ ไม่มีแบบสนิมเลยนะครับ PRERUNNER บางๆนะครับนะไฟท้าย นะครับ ไฟท้ายแบบหลอดไส้แบบนี้เลยนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะเดี๋ยวป้ายนะครับ เดี๋ยวไปทำมาให้ใหม่นะครับนะตรงนี้ก็จะเป็น อ่ากล้องถอยหลังมีไฟเบรกตัวที่สามนะครับนะติด liner มาให้เรียบร้อยนะครับ ผมช่วงลงช่วงล่างนะครับ นี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยางอะไหล่มีให้นะฮะอันนี้ถอดมาให้เห็นในส่วนตัวช่วงล่างได้เดิมหมดเลยนะครับนี่ตัวรถนะครับ สวยนะค่อนข้างหายากเลยสีแดงนะครับ ใครที่แบบชอบเป็นสีแบบนะแดงสีสดๆแบบนี้ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ สองจุดสี่ E Plus นะครับ PRERUNNER นะครับอ่ะประตูก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย กระจกไฟฟ้ามีตัวล็อกกันเด็กเปิดนะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะแบบนี้ มีที่วางแก้วน้ำนะครับสวยๆนะตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเลยนะ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ อ่าพวงมาลัย multifunction นะครับนะเกียร์ออโต้เดี๋ยวหัวเกียร์ผมหาหัวเกียร์เดิมใส่มาให้นะครับ อ่านี่เลย นะครับ กระจกก็จะเป็นไฟฟ้านะพับปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตซอกเซิร์กต่างๆเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ นี่นะฮะสวย นะครับพวงมาลัยนะครับเดิมจากโรงงานนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับไมล์คันนี้นะฮะเดี๋ยวต้องปิดประตูก่อน นะครับไมล์คันนี้ สี่หมื่น กว่าโลนะครับ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสอง กิโลนะครับคอนโซลจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับไฟต่างๆติดหมดนะครับ นี่นะฮะจอจะเป็นแบบ touch screen นะครับนะรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth ได้หมด เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังแบบนี้เลยนะฮะหัวเกียร์เปลี่ยนให้แอร์แบบ manual นะครับมี outlet มาให้สองช่องนะครับมี cool box มาให้นะครับเครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะเกียร์ออโต้มีโหมด Eco Mode Power Mode มาให้นะครับ อ่านะครับก็ ประมาณนี้นะฮะใครสนใจนะฮะอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ อ่ะมาดูห้องเครื่องกันนะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องรหัส สอง จี ดี นะครับน็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับเลย นะครับเบรก เอ บี เอส นะครับดูห้องเครื่องนะแห้งสนิทเลยนะครับห้องเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับคางนงคางหน้าเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหม้อน้ำก็จะเป็นหม้อน้ำแท้เดิมจากโรงงานนะครับนะรถก็จะเป็นรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะฮะเดือน November นี่เลยนะครับ สวยๆนี่นะครับ อ่านี่เลยนะครับ แต่ฉนวนกันความร้อนก็เดิมๆนะครับก็ ฝากด้วยแล้วกันนะใครที่กำลังมองหานะครับเจ้าตัว Revo นะครับปี สองพันสิบแปด โฉม Rocco นะครับ นะตัว สองจุดสี่ E Plus นะแนะนำคันนี้เลยนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับรถบ้านมือเดียวนะสนใจนะครับสามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะฮะทั่วประเทศเลยเพียงลูกค้าเตรียมเอกสารนะครับแล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับออกได้ทุกอาชีพฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับถ้าตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะ เก้าพัน กว่าบาทนะครับก็สนใจฝากด้วยติดต่อมาได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ